สวัสดีค่ะ กราบเรียนคุณครู Napapat Coach ที่น่ารัก เอ้ยแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเรามีเลขที่2 23 26 27 37 38 39 นะคะ คือวันนี้เนี่ยพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อ แสงแดดมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชถั่วงอกหรือไม่ คือพวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ย7คนนะตื่นเต้นมากเลยที่ต้องมาเสนอวันนี้นะคะ พวกเราหวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกความรู้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือปัญหา ก็คือปริมาณแสงแดดที่แตกต่างกันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชถั่วงอกอย่างไรค่ะ ต่อไปจะเป็นสมมติฐานนะคะ ก็คือถ้าพืชถั่วงอกได้รับแสงแดดมากขึ้นเนี่ย การเจริญเติบโตของถั่วงอกมันก็จะสูงขึ้นถ้าเทียบกับพืชที่ได้รับแสงน้อยค่ะ ตัวแปรต้นก็คือปริมาณแสงแดดที่พืชได้รับ ตัวแปรตามก็คือการเจริญเติบโตของพืชถั่วงอก ส่วนตัวแปรควบคุมก็คือ ประเภทของเมล็ดถั่วงอก ปริมาณน้ำ ปริมาณอากาศ แล้วก็อุณหภูมิค่ะ วัตถุประสงค์ ข้อ 1 เพื่อศึกษาผลของปริมาณแสงแดดที่แตกต่างกันต่อการเจริญเติบโตของพืช ข้อ 2 เพื่อเทียบความแตกต่างในการเจริญเติบโตของพืชที่ได้รับปริมาณแสงแดดที่แตกต่างกัน ข้อ 3 เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบของปริมาณแสงแดดต่อการพัฒนาของพืช ข้อ 4 เพื่อเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับการปลูกพืชในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะ อย่างแรกก็คือเป็นการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรค่ะ ข้อ 2 ก็คือช่วยในการวางแผนแล้วก็ออกแบบพื้นที่สีเขียวแล้วก็สวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ 3 ปรับปรุงวิธีการปลูกในบ้านค่ะ ข้อ 4 พัฒนาเทคนิคการปลูกพืช ข้อ 5 ก็คือเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาเรื่องปริมาณแสงแดดกับการเจริญเติบโตของพืช ข้อ 6 เพื่อใช้ทรัพยากรในการปลูกถั่วงอกอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ 7 สามารถนำไปใช้เป็นฐานข้อมูลในการศึกษาแล้วก็วิจัยเพิ่มเติมในด้านพืชศาสตร์และการเกษตรค่ะ ซึ่งทำไมถึงกลุ่มเราถึงต้องใช้เป็นถั่วงอก ก็เพราะว่าถั่วงอกเนี่ยเป็นพืชที่แบบมีการเจริญเติบโตได้รวดเร็ว แล้วก็ง่ายต่อการควบคุมปัจจัยทางการทดลองค่ะ
ครับ ต่อไปก็คือถั่วงอกคืออะไรครับ ก็คือความหมายของถั่วงอกเนี่ยเป็นเมล็ดถั่วที่เริ่มรากงอกรากออกมาแล้วครับ เป็นผักชนิดหนึ่งที่มีคุณค่าทางอาหารสูง มีโปรตีน มีวิตามิน มีกากใยอะไรเงี้ยครับ ครับอันนี้ก็คือขั้นตอนการงอกของเมล็ดถั่วครับตอนแรกเนี่ยอย่างที่เห็นเลยก็คือจะเป็นเมล็ดถั่วแห้งๆที่แบบว่าค่อนข้างไม่มีการเมตาบอลิซึมพอมันได้รับความชื้นเนี่ยมันก็จะเริ่มงอกรากออกมาก่อนนะครับจากนั้นก็งอกใบขึ้นมาโดยใช้พลังงานจากใบเลี้ยงนะครับใบเลี้ยงที่เก็บไว้ ครับต่อไปก็คือปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของถั่วงอกอย่างแรกเลยก็คือน้ำครับน้ำเนี่ยเราต้องให้ทุกๆ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ต้องให้น้ำที่สะอาดไม่งั้นมันจะเกิดการเน่าได้ครับ อันที่สองก็คือระยะเวลาในการเพาะถั่วงอกปกติแล้วถั่วงอกเนี่ยจะใช้เวลาในการเพาะประมาณ 3-4 วันครับซึ่งก็จะแตกต่างกันไปในตามฤดูกาลเพราะว่าอย่างฤดูหนาวอย่างเงี้ยอากาศมันเย็นเมตาบอลิซึมของถั่วงอกมันก็จะน้อย มันก็ใช้เวลานานหน่อย ข้อที่สามก็คือภาชนะเพาะถั่วงอกถั่วงอกเนี่ยควรจะเพาะในภาชนะจริงๆก็คือได้หลากหลายแต่ว่าควรจะเป็นภาชนะที่เรียบแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ให้ถั่วงอกได้เจริญเติบโตครับ อันที่สี่ก็คือแสงแสงเนี่ยจะสำคัญต่อ ถั่วงอกตอนที่มันเริ่มงอกใบออกมาแล้วก็คือจะเป็นเอาไว้ให้มันสังเคราะห์แสงครับก็คือจำเป็น ครับต่อไปก็คือจะเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับซึ่งก็จะเกี่ยวกับการศึกษาแล้วเกี่ยวกับ พืช ที่แสงที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชครับ ซึ่งสรุปได้ว่าแสงแดดเนี่ยเป็นปัจจัยที่ สำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชทั้งส่งผลต่อความสูงสีของใบแล้วก็ คลอโรฟิลล์ที่พืชใช้ในการสังเคราะห์แสงหาอาหาร
ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการดำเนินงานของเรื่องแสงแดดที่แตกต่างกันมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วงอกหรือไม่ค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ 1. เมล็ดถั่วเขียวสำหรับเพาะปลูกถั่วงอกค่ะ 2. ภาชนะสำหรับเพาะปลูกถั่วงอก 3. น้ำสะอาดสำหรับรด ถั่วงอกค่ะ 4. วัสดุคลุมเพื่อควบคุมปริมาณแสง 5. สถานที่ทดลองเพื่อควบคุมปริมาณแสง 6. เครื่องมือวัดความสูง และ 7. เครื่องบันทึกข้อมูลค่ะ วิธีการทดลองนะคะ 1. แช่เมล็ดถั่วเขียวลงในน้ำ 6-8 ชั่วโมงหรือค้างคืนค่ะ เสร็จแล้วเอาเมล็ดถั่วเขียวนะคะ แบ่งใส่กลุ่ม 3 กลุ่มนะคะ ลงบนภาชนะที่ แตกต่างกัน ลงบนภาชนะ ที่ตามปริมาณแสงแดดที่ได้รับค่ะ ก็คือกลุ่มที่1นะคะ จะเป็นได้รับแสงแดดเต็มที่ กลุ่มที่2จะได้รับแสงแดดปานกลาง แล้วก็กลุ่มที่3จะไม่ได้รับแสงแดดนะคะ 5นะคะ รดน้ำถั่วเขียวให้ชุ่มเช้าเย็นค่ะ แล้วก็ควบคุมความชื้นให้เท่ากันตลอดเวลานะคะ แล้วก็ วัดความสูงของต้นถั่วง และขั้นตอนสุดท้ายก็คือบันทึกข้อมูลค่ะ
ต่อไปจะเป็นตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ จากตารางจะสรุปได้ว่ากลุ่ม A จะสูงที่สุดรองลงมาก็จะเป็นกลุ่ม B แล้วก็เป็นกลุ่ม C ค่ะ กลุ่ม A พืชจะมีสีเขียวเข้มแล้วก็ต้นสูงที่สุดค่ะ ต่อไปเป็นกลุ่ม B ที่ได้รับแสงปานกลาง ต้นจะมีสีเขียวน้อยกว่ากลุ่ม A ค่ะ ต่อไปพืชกลุ่ม C ที่ไม่รับแสงเลย จะมีลักษณะที่เหี่ยวค่ะ
โดยสมมติฐานที่เราตั้งไว้นะคะ เป็นจริงค่ะ โดยจะสรุปผลการศึกษาได้ดังนี้นะคะ ก็คือการเจริญเติบโตของพืชกลุ่ม A เนี่ยที่ได้รับแสงแดดเต็มที่นะคะ จะมีการเจริญเติบโตที่ดีที่สุด แล้วก็ลำต้นสูงที่สุดค่ะ โดยพืชกลุ่ม B และ C ก็จะมีการเจริญเติบโตที่น้อยลงมาตามลำดับค่ะ โดยในส่วนของพืชกลุ่ม C ที่ไม่ได้รับแสงแดดเลยทำให้ใบเริ่มเกิดสีเหลืองแล้วก็ใบเริ่มเหี่ยวค่ะ แต่ว่าพืชกลุ่ม A นั้นยังมีใบที่เขียวเข้มอยู่ แต่มีการแสดงถึงความสุขภาพดีของต้นด้วยค่ะ ในพืชของกลุ่ม B นะคะ จะมีสีเขียวอ่อนลงมา แล้วก็พืชของกลุ่ม C ก็คือในวันที่ 7 นี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วก็ใบมีสีเหลืองแล้วค่ะ โดยการอภิปรายนะคะ จะสรุปได้ดังนี้ก็คือผลจากการศึกษานะคะ แสดงให้เห็นถึงปริมาณของแสงแดดที่มีผลกระทบโดยตรงต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วงอกค่ะ โดยพืชกลุ่ม A จะมีการเจริญเติบโตได้ดีที่สุด และกลุ่ม B จะมีการเจริญเติบโตได้น้อยลงมา และกลุ่ม C นั้นก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วก็มีใบสีเหลืองค่ะ โดยข้อเสนอแนะนะคะคือ 1. ควร ตั้งเวลาในการทดลองให้มากกว่านี้ค่ะ เพื่อให้ทราบถึงผลกระทบระยะยาวของการเจริญเติบโตของต้นถั่วงอกค่ะ 2 ก็คือควรเก็บบันทึกภาพในทุกๆวันให้ครบถ้วนเพื่อไม่ให้ขาดข้อมูลที่อาจส่งผลกระทบต่อการศึกษาของการเจริญเติบโตของต้นถั่วงอกค่ะ
กลุ่มของพวกเราก็จบการนำเสนอไปแล้วนะคะ มีเพื่อนๆคนไหนสงสัยอะไรสามารถถามได้เลยค่ะ
ถามครับ
ค่ะ
ปัจจัยไหนสำคัญสุดในการเจริญเติบโตของพืชครับ
ก็ต้องเป็นแสงค่ะ เพราะว่าแสงมีส่วนสำคัญที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงค่ะ แต่ถ้าเป็นการเพาะออกจากมาจากเมล็ดก็จะต้องเป็นน้ำค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นตัวอย่างการทดลองที่ทำเป็นครั้งแรกหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการทำครั้งที่สองเพื่อนำมานำเสนอค่ะ ก็จะสังเกตได้เลยว่าผลการทดลองไม่คลาดเคลื่อนเพราะว่าก็ยังเป็นเหมือนเดิมในทุกๆครั้งค่ะ มีอีกไหมคะ
ที่บอกว่าควบคุมความชื้นให้เ
เป็นการวัดปริมาณน้ำให้ใส่ในเท่าๆกันลดเท่าๆกันในทุกๆวันแล้วก็ทุกช่วงเวลาค่ะ ค่ะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ถั่วเหลืองถั่วแดงก็ได้ค่ะ เพราะว่าเจริญเติบโตได้ง่ายค่ะ และรวดเร็วด้วย มีอีกไหมคะ งั้นกลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ